วัตถุดิบของเราวันนี้นะคะ ก็ง่ายๆเช่นเคยค่ะ และวัตถุดิบหลักของเราวันนี้ก็คือเต้าเจี้ยวค่ะ นะคะ เวลาที่เราซื้อเต้าเจี้ยวตามตลาดมานะคะ เราจะต้องบอกเขานะคะว่าเอาเต้าเจี้ยวแบบเปรี้ยว พอได้เต้าเจี้ยวมาแล้วเนี่ย เราจะมาตักเฉพาะที่เป็นส่วนของ ถั่วเมล็ดถั่วนี้นะคะ น้ำไม่เอานะ แยก วันนี้เราจะหลนเต้าเจี้ยวกัน โดยใช้เต้าเจี้ยวทั้งหมด4ถุงนะคะ แล้วเราก็จะได้เต้าเจี้ยวแบบนี้ นำไปโขกเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีโขกกันเลย เดี๋ยวเราจะมาโขกเต้าเจี้ยวนะคะ ให้มีความแหลกแล้วก็ ประมาณนี้
กรองน้ำไม่แห้งแล้วมาโขลก
ต่อเลยค่ะ อันนี้ตอนนี้เราจะเอาแบบละเอียดเลยไหมคะ
ไม่ละเอียดพอดีพอดี
เราจะเอาไม่ละเอียดมากนะคะ พอดีพอดี แต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะชอบแบบว่า มีเม็ดนิดนึงให้ดูแบบ
เอาละ
มี texture ของเม็ดอย่างเงี้ยก็ได้
เราย่างจะรวมกันแล้วก็ถ่าย
ประมาณนี้นะ นะคะ
ในช่วงของขั้นตอนการคั้นน้ำกะทินะคะ เราก็มีเคล็ดลับด้วยนะคะ สูตรยายชวนบอกมาก็คือ น้ำเต้าเจี้ยวที่เราแยกเม็ดออกแล้วเนี่ย เราอย่าทิ้งนะคะ เราจะเอามาคั้น เทใส่แล้วก็คั้นแทนน้ำไปเลยอะค่ะ แล้วมันก็จะได้ความอร่อยขึ้นมาด้วย เป็นสูตรของยายชวนเลย
วันนี้นะคะเรามาเริ่มกันเลยขั้นตอนแรกนะคะ เราจะ ตั้งน้ำกะทิที่เราคั้นมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ ตั้งให้มัน
เนี่ย
เดือดเลย ตอนนี้ใช้ไฟขนาดไหนคะ
ปานกลาง
ใช้ไฟปานกลางเนาะ แล้วก็ต้องคนค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วจากนี้เดี๋ยวเราจะทำการใส่อะไรต่อ
เดือด
เดี๋ยวรอให้มันเดือดนะคะ คนจนรอให้มันเดือดเลยนะ
ทาง
เอ๊ะ ทำไมเราถึงต้องใช้น้ำกะทิแบบคั้นนะคะ ทำไมเราซื้อแบบขวดไม่ได้อะ
ขวดก็ได้ ขวดก็ได้
ตอนนี้เราจะใช้แบบสูตรดั้งเดิมสูตรยายชวนบอกเลยนะคะว่าเราจะไม่ใช้แบบขวด แต่ถามว่าใช้แบบกะทิขวดได้ไหม ก็ได้เหมือนกัน แต่สูตรที่เราจะใช้วันนี้จะเป็นกะทิคั้นมือ
เอาน้ำ
เพราะเคล็ดลับของเราก็คือ เวลาเราคั้นเนี่ย เราจะเอาน้ำเต้าเจี้ยว มาผสมด้วย มันก็จะได้เพิ่มรสชาติเปรี้ยวๆ แล้วก็เพิ่มความอร่อยไป ยายชวนว่าอย่างนั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะอร่อยจริงหรือเปล่า อันนี้พอ เริ่มจะได้รับความร้อนแล้วค่ะ เราต้องคนนะ เดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันเลย เอ๊ะ มันจะสังเกตว่าถ้าไฟเริ่มแรงเนี่ย เริ่มจะมีฟอง ถ้าเราไม่คนเนี่ย เดี๋ยวมันจะล้นออกจากหม้อเด้อ
อ้าวนี่เสร็จเจียว
ต่อไปเราก็เอาเต้าเจี้ยวเนี่ยที่เราโขลกไว้นะ ขอโชว์เต้าเจี้ยวนิดนึงค่ะ โชว์เต้าเจี้ยวก่อนนะ อันเนี้ยสูตรเนี้ยเราจะใช้เต้าเจี้ยวโขลกแบบไม่ละเอียดมาก เอาให้มันยังพอมีเม็ดอยู่บ้างนะคะ ใส่ลงไปเลย เต้าเจี้ยวที่เราใช้นะคะ เป็นเต้าเจี้ยวที่ซื้อจากตลาดทั่วไปนะคะ เราจะให้ดูรูปถุงเนาะ แล้วก็เราจะใช้วันนี้เราใช้กี่ถุงเอ่ย
4 ถุง
ทั้งหมด 4 ถุงในการทำหลนเต้าเจี้ยวนะคะ 4 ถุงที่ว่าเนี่ยเราจะเอา แยกแค่น้ำออกนะ เราไม่ล้างนะคะ เอาแค่น้ำมันออกเฉยๆ แล้วเราก็เอามาโขลกเลยค่ะ โขลกไม่ต้องละเอียดหรือว่าละเอียดตามชอบได้เลยนะคะ ตอนนี้ค่ะเรามีหน้าที่อย่างเดียวคือคน คนไป อย่าให้มันติดกระทะ เดี๋ยวมันจะไหม้เนอะ ความที่มันจะหยาบหรือละเอียดเนี่ยมันแล้วแต่รสชาติมันแล้วแต่เหมือนกับว่า แล้วแต่ความชอบของเราเลยนะ บางคนอยากได้รสสัมผัสที่มันมีแบบเม็ดเยอะๆหน่อย ก็ไม่ต้องโขลกละเอียดนะคะ หรือบางคนอาจจะเอาไปปั่นก็ได้ แต่สูตรเนี้ยเราจะใช้วิธีการโขลกแบบโบราณเนาะ แบบไม่ละเอียดมาก
เค็ม ไม่ใส่น้ำตาล
มันจะออกตอนนี้มันจะออกเค็มนิดนึง ดูมันจะติดตรงนั้นนิดนึงอะค่ะ ข้างล่างตรงนี้ โอเค
แกชูให้ดูอ่อนแล้วก็หมูมันติดข้าง ใส่หมูบด
ต่อไปนะคะ พอเริ่มเดือดแล้วคนให้เข้ากันเราก็จะใส่หมูบดละ เดี๋ยวโชว์หมูบดนิดนึงแล้วก็ใส่ไปเลยอีกทีนะคะ อ้าว เริ่มตักหมูบดใส่เลย
นี่ก็กินไม่ใช่เหรอ
หมูบดอันนี้เราใส่ตามชอบนะ ถ้าเราชอบหมูมากก็ใส่มากนะคะ แต่วันนี้เราจะใส่พอประมาณให้รู้สึกว่ามันข้นนะคะ ให้รู้สึกว่ามันข้นนิดนึง แล้วเราก็เดี๋ยวจะคนให้มันเข้ากันนะคะ เริ่มเดือดแล้ว ถ้ามันไม่เปรี้ยวนะคะ ในช่วงนี้เราสามารถใส่น้ำเต้าเจี้ยวอะช่วงแรกอะค่ะ หรือว่าน้ำมะนาวลงไปได้นะ ชิมดูสักหน่อย
ใส่หอม
พอเริ่มเดือดแล้วเราใส่หอมที่เราซอยไว้เลยค่ะ หอมซอยนะ เริ่มใส่หอมซอยไปเลย แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลเลยค่ะ น้ำตาลที่เราใส่ลงไปจะใส่ประมาณ ตอนแรกจะใส่ประมาณ2ช้อนก่อน 2ช้อนโต๊ะเนาะ แล้วก็ลองชิมดูนะ เราสามารถปรุงเพิ่มได้ตอนสุดท้ายก็ได้นะคะ นี่เราลองทำตามสูตรไปก่อน เวลาที่เราจะใส่เครื่องปรุงอ่ะ อย่างเช่นน้ำตาลเนี่ย เราต้องรู้ด้วยว่าน้ำเต้าเจี้ยวที่เราซื้อมาตอนแรกอะค่ะ มันมีความเค็มไม่เท่ากันนะ บางร้านเนี่ยเค็มมากเลย เราสามารถชิมก่อนได้นะ เราจะได้กะถูกว่าเราจะใส่น้ำตาลเท่าไหร่ ก็คนต่อไปค่ะ ลองชิมดู
ใจแข็งกินของมะนาวด้วย เพิ่มมะนาวหน่อย
ถ้ามันไม่เปรี้ยวเนี่ย เราก็ใส่มะนาวเพิ่มได้จ้ะ พอหอมสุกแล้วเริ่มมีกลิ่นหอมนะคะ ถ้าใครที่ไม่ชอบแบบผักแบบเหมือนกับว่า นุ่มมากๆอย่างเงี้ยค่ะ ใส่ช่วงสุดท้ายก็ได้นะคะ ใส่ตอนสุดท้ายได้ แต่ถ้าเราใส่ไปตอนนี้ การที่เราใส่หอมเนี่ย เราจะได้ ความหวานของหอมด้วย
หมูอะไรนะแกเนี่ยนะ
ตักโชว์หน่อยค่ะ ใส่พริกลงไปได้เลยจ้า ใส่พริกตามชอบนะคะ จะเป็นสีเขียว สี แดงเพื่อเพิ่มสีสันให้กับ
นี่ทำ
หลนเต้าเจี้ยวของเราค่ะ
อีกสี่ถุงก่อนนะเดี๋ยว นี้ผัดพริกหน่อย
ตอนนี้สีเริ่มดีแล้วนะคะ สีสันเริ่มมาแล้ว หลังจากที่ใส่พริกไป น่ากินมากๆเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเสิร์ฟใส่จานได้เลยค่ะ